คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่อย่างที่พี่ๆเข้าใจ ผมเป็นคนสนุกสนานแล้วเป็นคนตลกแล้วก็พร้อมที่จะสร้างสีสันให้ตลอด แต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยคนตลกก็ต่อยคนเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกนะครับ เพราะเราไม่อยากให้มันมากระทบความรู้สึกเราบ่อยๆหรอกมันไม่ดี
ใจเขาใจเราเนาะ
ใจเขาใจเราครับ
นี่คือเราฟ้องร้อง
มากๆเลย
เราตั้งใจเอา
แน่
ผมก็ เดี๋ยวต้องดูว่าที่ดินที่ผมจะซื้อมันราคาเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะให้ทนายเขาลองดูให้ว่าโทษสูงสุดของการมามันพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้เท่าไหร่
จะได้เรียกถูก
คือเราเอากับโทษสูงสุดแน่นอนเพราะว่าปล่อยมาหลายรอบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
รับรางวัลใช่ไหมคะเข้มยังไง
วัน
ก็ลุ้นรับรางวัลครับแล้วก็มาเกือบจะทุกครั้งที่ได้จัดนะครับ มาเกือบทุกครั้งแล้ว
ยังไงคะ
อันนี้จากเรื่องอะไรเอ่ย
ครับมายามหาชนครับ
แฟนคลับ อย่างแฟนคลับเราก็
ลุ้นแค่ไหนคะลุ้นแค่ไหนคะ
ก็ตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้มาครับ นี่ก็รอลุ้นครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
กำลังใจจากแฟนคลับก็คือเยอะมากของเรา
เยอะมากทุกคนก็ช่วยโหวตเยอะมากเหมือนกันครับ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับ
ซ้อมขอบคุณบนเวทียังเอ่ยตอนรับรางวัลอะไรอย่างนี้พูดมาไหมคะ
เตรียมไว้เยอะเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะลืมหรือเปล่า
แบบนี้แสดงว่าเราก็มีความหวังเล็กๆว่าเฮ้ยต้องเป็นเราแน่เลย
ครับก็คาดหวังว่าน่าจะได้ครับ
รางวัลนี้ยิ่งใหญ่กับเรายังไงบ้างในฐานะที่แบบ
ก็พอเป็นขวัญใจมหาชนมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ แล้วก็สำหรับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนคอยเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ ได้ไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับ
เข้มหล่อจังเลยลูก
เนี่ย
อ่ะนี่ค่ะเรื่อง
<laughs> ขอบคุณครับ
อ่ะเข้มมาถามขอถามถึงเรื่องที่
ที่ ออกมา
เรื่องที่หนูโพสต์อ่ะเออ
โพสต์แหละที่โพสต์
ครับ
มันเกิดจากว่าอะไรเอ่ยลูก
จริงๆก็ไม่อยากจะโพสต์แรงหรือว่าใช้คำไม่เหมาะสม เพราะว่าเราก็ลืมไปว่าคนที่ติดตามเรามันมีทุกวัยเลย
อืม
แต่เนื่องด้วยคนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้ามา ใช้คำไม่ดี
อืม
เยอะมากๆ แล้วก็ลามไปถึงบุพการีของผม ซึ่งผมรู้สึกว่าจะอะไรก็ได้ แต่อย่ามาแตะต้องคนในครอบครัวผม ผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วการโพสต์ออกไปผมตอนนั้นที่ยังไม่ได้คิดว่า เด็กๆติดตามเยอะ ผมว่ามันก็สมควรแล้วครับที่เขาจะได้คำแบบนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยข่าวแบบเนี้ยในการเข้ามาวิจารณ์นักแสดงดาราหลาย ๆ คนเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆ เขาควรที่จะเห็นหรือว่าเรียนรู้กับสังคมปัจจุบันได้แล้วว่ามันไม่ใช่ช่วง ที่จะมาวิจารณ์ใครได้แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆเรามีไดเรกไปหาเขาไหมคะแบบเราที่เห็น
ไม่ครับ คือเขา ผมรู้สึกว่าเขามีหลาย account มาก ก็เลยไม่
อืม
แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนจะ direct มาหาพี่สาวผม
อืม
แล้วก็เรา ซึ่งพอผมโพสต์ออกไปเนี่ย ไม่กี่นาทีผมก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ได้รูปได้อะไรมาหมดแล้ว แล้วก็เหลือแค่ สถานที่บ้านเขา แล้วก็เรื่องคดี
อย่างที่เขา
เราทราบได้ยังไงคะว่าเขาเป็นใครเราให้ใครเราตามสืบหรือว่ายังไงเอ่ย
หรือว่า
มันไม่ยากเลยครับ ขนาดเขายังมี account เยอะได้ทำไมผมจะไม่มีแฮกเกอร์ครับ
แล้วที่ direct แล้วที่ direct มาหาพี่สาวเราเขาว่ายังไง
มันหาได้ง่าย
คุยกับพี่สาวเรา
เขา ส่วนใหญ่เขาจะพิมพ์ message พิมพ์คำพูดมาเป็นคำพูดมาเป็น voice มาหาพี่สาวผมครับ ก็ สำเนียงก็แถวแถวบ้านผมนั่นแหละครับ
เขาเข้ามาขอโทษหรืออะไรกับพี่สาวเราหรือยังไงคะ
มาขู่หรือว่ามาขอโทษแบบ
เหมือนจะยังนะครับเหมือนจะยังเลย
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาพี่สาวเราจะประมาณไหนคือว่าเราหรือว่า
คุกคามไหมเอ่ย
ตำหนินี่แหละครับ ด่าส่วนใหญ่ก็เป็นด่าใช่ครับ
คือด่าเราให้พี่สาวฟัง
ใช่ครับ ก็จะด่าเข้ามาเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านในข้อความที่ปิดกั้นไว้ครับ
อยากรู้ไหมคะว่าเขาเป็นอะไรกับเราแบบนักหนาถึงได้มาละลานมาแบบว่าอะไรแบบนี้
เออแบบอยากเจอไหมหรืออะไรอย่างงี้
จริงๆผมก็ปล่อยผ่านนะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะถ้าเกิดว่าต้องการที่จะตำหนิในเรื่องของงานในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ย เรายอมรับได้ทั้งหมดเลยเราไม่ได้มีเราสามารถเปิดรับได้ทุกๆอย่าง แต่พอมันก้าวก่ายมีคำหยาบขึ้นมา แล้วก็ลามไปถึงคนในครอบครัวผมขึ้นมา มันก็รู้สึกว่ามันไม่ดี
อันนี้คือเราฟ้องร้อง
มาก
เราตั้งใจเอา
และ
ๆ ผมก็ เดี๋ยวต้องดูว่าที่ดินที่ผมจะซื้อมันราคาเท่าไหร่
เออจะได้เรียกถูก
แล้วก็อาจจะให้ทนายเขาลองดูให้ว่าโทษสูงสุดของการมามันพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้เท่าไหร่
คือเราเอากับโทษสูงสุดแน่นอนเพราะว่าปล่อยมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าด้วย ถ้าดูตามวัยเขาผมก็ว่าเขาก็น่าจะบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็หาเงินได้ เพราะว่าการที่เขามาโจมตีผม หรือว่าเข้ามาตำหนิผมเนี่ย มันก็มาในเรื่องของ ความรวยความจนเขาก็บอกผมจนใช่ผมจนแล้วผมก็จะรวยด้วยคดีนี้ก็ได้
เออ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
แล้วที่ดินที่จะซื้อนี่หลัก10 ล้านขึ้นไปไหมเขารู้ตัวยัง
อาจจะถึงครับ อาจจะถึงต้องดูรูปคดีก่อน ว่ามันสามารถเรียกได้มากน้อยแค่ไหนครับ
แบบนี้ถ้าเขาขอโทษนี่แบบจะมีแบบใจอ่อนไหม
เข้มอยากฝาก
ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้พอมันเป็นกระแสออกมาเขาก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย
ไม่ได้ติดต่อกลับมา
เห็นหน้าตา
ใช่ครับผมว่าเขาก็คงพร้อมที่จะจ่ายแหละครับ
อ่า
อะไรนะฮะ
เขาปิด account หนีไปหรือเปล่า
เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ผมก็ตามได้เรื่อยๆเหมือนกัน
อยากฝากอะไร
เห็นหน้าตาเขาแล้วหน้าตาเป็นไงบ้างหน้าตาแบบ
ผมแยกไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าเขาก็ใช้แอปพลิเคชันเดี๋ยวจะตามด้วยรูปคดี เดี๋ยวจะลองให้ผู้ใหญ่ลองตามให้ดู
เข้มอยากฝากไหมคะถึงแบบการใช้โซเชียลใดๆชาวการเล่นอะไร
ครับในสื่อโซเชียลนะครับผมเราเติมเงินเข้ามาแล้ว เราควรที่จะหาพื้นที่ที่มันสนุกหรือว่าหาความบันเทิงให้กับตัวเองดีกว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งผมว่าช่วยกัน support กัน ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากจะตำหนิก็เป็นในเรื่องของผลงานดีกว่า อย่าใช้ไปในทิศทางที่ใช้คำวิจารณ์ที่มันหยาบคายมากนะผมรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อคนในวงการด้วย แล้วก็ไม่ดีต่อตัวคุณด้วย เพราะพอคุณมาแล้วทุกคนเห็นเนี่ย ผลที่มันตามมามันใหญ่มากๆครับ มันใหญ่มากๆก็อยากจะให้ทุกคนใช้สื่อโซเชียลด้วยวิจารณญาณที่ดี นะครับแล้วก็ ฝากอะไรอีกดีฮะ
ฝากถึงเขา
ถามว่าแบบ
ครับ
เผื่อเขาดู
เผื่อเขาดูอยู
แต่เขาใจเรา
่
คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่อย่างที่พี่ๆเข้าใจผมเป็นคนสนุกสนานแล้วเป็นคนตลกแล้วก็พร้อมที่จะสร้างสีสันให้ตลอดแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยคนตลกก็ต่อยคนเป็นเหมือนกัน
อะไร อ่า
เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกนะครับเพราะเราไม่อยากให้มันมากระทบความรู้สึกเราบ่อยๆหรอกมันไม่ดี
ใจเขาใจเราเนาะ
ใจเขาใจเราครับ
กลัวว่าถ้าเจอหน้าเขาจะยับยั้งชั่งใจไม่ไหว
บัตรไปหมดเลยไหมบัตร
ไม่ผมคงไม่ทำหรอกเพราะผมผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วผ่านในช่วงที่เราเกเรมาหมดแล้วมันก็คงจะอยู่ในรูปแบบของคดีแหละครับ
อ่าได้แล้วแหละ
ก็ไปเจอกันในศาล
ครับ